นี่ก็ พามาดูมิ่งครับ มิ่งกับคุณแม่ครับ ครับ เดี๋ยวเราเอาหญ้าให้คุณแม่ก่อนนะครับผม ปึ๊บ เออ ปึ๊บ สวัสดีครับก่อนแล้วมิ่ง เขียวเขียวเลียนไปเลียนมาอยู่ อยากออกครับอยากออกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ คิดถึงมิ่งคนน่ารักจังสวัสดีครับผม เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาสวัสดีครับก่อนเร็ว มิ่งตื่นแล้วนะครับผม เอา หันตูดออกมาครับหันตูดออกมาชูเอา สัญญาณภาพเสียงเป็นไงบ้างครับผมชัดเจนดีหรือเปล่าครับ ขอหญ้าคุณแม่กินแล้วครับ สวัสดีครับก่อน ครับไปสวยครับหล่อๆเร็วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย วันนี้จะไปเล่นอะไรดีเนาะน้องมิ่งนี่ ฮะ อะไร อะไรก่อน แมน เป็นไง ดูมิ่งครับโอ้ดูช่องน้องดาวดูวันนี้มาดูมิ่ง มิ่งโตแล้วครับผม มิ่งครบ
เปิดให้ผมด้วย
หกเดือนแล้วนะครับหกเดือนแล้ว หกเดือนเต็มเมื่อวานแล้วครับ
คนไหนคนไหน
เดี๋ยว
คนไหนเปิดให้ผม
เอ้ยเออเดี๋ยวพ่อเบาเปิดให้มิ่งก่อนนะครับ
เดี๋ยววิ่งใจจะขาด
ดูดิ ดูสิ หนาวหนาวมือแข็งเลย เฮ้ยถอยก่อน ถอยถอยถอย ถอยถอยใจเย็น ถอย ถอยดิ ถอยก่อน
เมื่อวาน
อ่า
น้องครบ หกเดือนค่ะสิบเจ็ด
อย่าดื้ออย่าดื้อ ออกมา
สวัสดีค่ะ
ค่อยออก
เดี๋ยวมิ่งมิ่งจะเตรียมตัวไปขึ้น ขึ้นร้านใหม่
เปิดร้าน เปิดร้านใหม่
ขึ้นร้านใหม่บ่เปิดร้านใหม่บ่
ให้ป้าเสือ
ให้พี่บอบานเหรอมิ่ง
เตรียมตัวก่อนอาบน้ำก่อนอาบน้ำหล่อๆ
มิ่งจะอาบน้ำหล่อๆก่อน
อาบน้ำหล่อๆแล้วก็ทาแป้ง อาบน้ำหล่อแล้วทาแป้ง
มิ่งสิไปอยู่ค่ะ มิ่งสิไปงานนั่น เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวให้พ่อเสืออยู่จ้า
เดี๋ยวให้มิ่งอาบน้ำแต่งตัวทาแป้งหล่อๆก่อน ก็หนาวเถอะ
เดี๋ยวมิ่งสิไปเจิมร้านให้พ่อเสือค่ะ
แหวก
เปิด
ทำเสียงครับ ทำเสียงด้วย
มิ่งคิดอะไร
แต่งตัวกันได้ไหม วันนี้มิ่งจะ อาบน้ำแล้วก็จะทาแป้งนะครับผมทาแป้งแล้วก็
ทาแป้งคลุกฝุ่นเหรอ
ทาแป้งกับคุณแม่ก่อน
อ๋อกินกิน
แล้วก็ จะไป
กิน
เออ โอ้ดูครับ
ก็ขัดใจอยู่นะ
พรุ่งนี้ไปหาดาวมงคลไหมอ๋อเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวจะไปเล่นกับพี่ดาวอยู่ครับ มิ่งไม่มีชุดหล่อเนาะครับ มิ่งเนี่ยชุดหล่อมิ่งไม่มีครับตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอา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  เอ้ย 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 โอ้โห ไปแล้วถังถังถัง เออแตกแตกเฮ้ยโอ้หูหลุดเลยว่ะ เอา
ทำอะไรลูก
โอ้
น้ำเหรอ
หิวน้ำบ่ ไปแล้วคุณ คุณเปรี้ยวไม่กลัวเจ้าออกเลยคุณ ดูตูดครับ ออกมาป่วนมิ่งออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับผม ตามไป ตามไม่เจี๊ยบไปแล้วไม่เจี๊ยบตามไปแล้ว ถอยมา
ถอย
ตีตูดดิ
ไป มอไซค์สีลม
ภาพบ่บ่ชัดพ่อเปาภาพบ่ชัดบ่ครับ
ไม่ต้องสนใจ
บ่เป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ จับออกมาเนี่ย เดี๋ยวลองลองไปดูตรงนี้ดูว่ามันมันจะชัดไหมครับ เป็นไงครับ อยู่แถวนี้ชัดเจนไหมครับ หรือเข้าไปมุมอับบ่ดูคุณแม่ก่อนครับ จับออกมาเร็วเป็นไงครับชัดเจนไหมครับ อยู่แถวนี้ครับ ไม่ชัดเลย เป็นเพราะเน็ตบ่ชัดยังครับผม ยังบ่ชัดเดี๋ยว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 ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เป็นไงครับ ชัดยังครับผม ภาพแตก ตอนนี้ก็ยังแตกอยู่ครับ ดีขึ้นยังครับผม คึกมากหาเล่นดินแล้วครับ มิ่งบอก ตอนนี้ดีขึ้นยังครับผม น่าจะร้านแบบ น่าจะร้านตัดพวกตัดเสื้อผ้าครับ ร้านรับตัดเสื้อผ้านะครับเนี่ย ฝากกอดหนูมิ่งด้วยครับเฮ้ยเอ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 ้ยหางฉีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาฮะ Wi-Fi เป็นไงแตกคือเก่าน่าจะเป็นที่สัญญาณนะนี่ ดีขึ้นไป เอ้า เป็นไงครับ ฮะ เออเออโอ้ขาหลังเลยเดี๋ยวมิ่งน้อย มิ่งสถานไอ้มิ่งสะท้อนแสง เอ้าลูกล่อวันนี้เล่นออกมาแต่เช้าเลย หูกลางหางชี้คึกมากเลยครับ ตื่นมาป่วนแต่เช้าชัดรอบจ้า สงสัยเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับเมื่อกี้ แบบคลื่นคลื่นสัญญาณอาจจะมาเป็นบางช่วงครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เป็นที่เน็ตครับผม โอ้ยเรียนสูแล้วมันเนี้ย พามิ่งไปป่วนร้านก๋วยเตี๋ยวพ่อเสือเลยจ้ะเดี๋ยวให้มิ่งกับ คุณแม่อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะพามิ่งไปครับ ก็อย่าลืมเข้ามาชมด้วยนะครับผม เวลามิ่งไปเจอเอ้ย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 โอ้โอ้ โอ้โอ้ถอยถอย ถอย เสียถอย เดี๋ยวเราเอาไม้เดียวขู่ครับ ถอย เร็ว เย่เย่ เนี่ยมาทันดูสุดครับ ไปหาแม่เจี๊ยบไปเร็วแม่เจี๊ยบได้อะไรมา หรือเราไก่ครับสงสัยอยากปล่อยไก่ออกมาวิ่งแล้วด้วยนี่ มิ่งน้อยขี้ดื้อครับ มิ่งไม่ค่อยขี้ดื้อครับ แต่มิ่งแบบอยู่นิ่งไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่หลับครับมิ่งบอก ออกสำรวจบ้านอีกแล้ว พามิ่งไปหาจอยด้วยครับผม อยากไปงานแล้วตีมิ่งส้นค่ะเอาแด ไปก่อนนะคะไปเปิดร้านค่ะครับผมขอให้ เปิดร้าน ขาขายดีๆนะครับวันนี้ครับ <laughs> เอาเอาเอาเหรียญฮอลรูปแบบไหนนี่ พุ่นเอาใส่ข้อ หมุน หมุน เรียบร้อยหัก หักเลย มุนูเนาะ มุนุยปุย
โอ้
โอ
ย้ หักเลย
สื่อไหม หักไปกี่อันแล้วมิ่ง
โอ้ยน้อง
เบิ่งเอาไปเก็บเลย
โอ้ยเล่นดีๆเข้าไปบ้าให้กิน
พุ่นไปเอาล้อรถพุ่นมันยังบ่หัก โอ้ย หักเลยครับ เรียบร้อย หักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาแบบ แบบใหม่ก่อนเอาเอาแบบเป็นยางพลาสติก แบบเหนียวๆปุ่น เลียนไปแย่งแล้ว ไปครับผมวันนี้มิ่งไปอยู่ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นี่ครับ เกมเลยงูละหุบเรียบร้อยครับหักเลยเฮ้ยเบาเบาเบา เฮ้ย เก็บบอกเลย อยากกินขนมมานะ คุณ ไปได้อะไร เอื้นไปแน่นโอ้เขาขอกไก่แล้ว ถอยอุ้ยเขาไปยังนั่น
ถอยถอย ถอย
ถอย ขอกไก่สิพังไป ถอย ไป <laughs> โอ้ยพังขอไกลแล้วเนาะ ต้องใช้เป็นแบบอย่างใช่ครับน่าจะต้องใช้เป็นแบบอย่างครับอู้คุณแม่รอละไอ้รอรถ <laughs> ไม่ใช่ คุณเดี๋ยวตั้งคุณไปกินนะ สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเข้ามารับชมนะครับผม เอ้ยสิขึ้นบ้านแล้วพุ่นนะ พุ่นขึ้นบันไดแล้ววันนี้เอา สิไปหาผู้ใดนั่น
ก็เสือไฟแรงขึ้นนี่เลย
ไปหาดูอลีเขาพอเสือเคยเรียนขึ้นนี่แหละครับ หมองเคยเรียนขึ้นครับเฮ้ยขึ้นไปสูงเท่านั้น ขึ้นบ้านแล้ว
เอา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 
เอาเอาสิขึ้นไปนอนเทิงหันบ่ ลงมาลงมามันสิตกอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยเจ้านี่เนาะ ฝากพ่อเปากอด คอหอมมิ่งให้หน่อยครับได้เลยครับผมได้เลย เออ <laughs> เพิ่นสิไปเอาแต่อันนั้นนำแม่เจี๊ยบเลยฮอดแล้วฮู้พุ่นน่ะไปอีกแล้วพุ่นไปเอาอิหยังอีกนั่น เอาเอาถอยหลังจากจากเอาเอาเอาอยู่นิ่งไม่ได้ครับอยู่นิ่งไม่ได้เลย หักเด้มิ่งหักเด้แม่นครับบันไดสิหักครับผม เล่นล้อรถแล้วนี่ อืมคุณ เอา ขาลังเพิ่นนะ โอ้โทรศัพท์ เป็นไงครับผม เออ หมุนหมุนหมุนตอนนี้เป็นไงครับผม ที่มี พูดเพิ่นไปดึงอีหยังลงมานั่น เดี๋ยวฝากหอมมิ่งเนาะกอดคอเลย ถึงแสงเลยมีแสงด้วยเอาจุบจุบ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แสงสะท้อนเออ นี่ครับ ขี้ดื้อคักเออ จุบก่อนจุบแก้มมาพี่ พี่ ดูตัวใหญ่มากเลยครับ เอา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  เอา เอาหมุนคุณหมุนเอาเอา เอ้ย เอ้ยสวยนี่สวยเอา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  เอา เอา ไปอีกนะแม่ ป้าใหญ่อีกแล้วเอา เอารถสายพังบัดนี้แหละ เอา เอา เอฟ ซี จากเยอรมันสวัสดีครับผม โอ้ย โอ้ยเนาะ เจ้าอ้วน ดูตูดจะพังรถสายตายแล้ว เข็นยาไปให้แม่แล้ว เข็นยาไปให้แม่แล้ว มีเรื่องกับรถเข็นอีกแล้วครับมิ่งครับ มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็วมาเหรียญล้อรถเร็ว เดี๋ยวเอาล้อรถก่อนนะครับมาพี่มาพี่ เสร็จละโอ้ เอาล้อรถก่อน เอาล้อรถจะข้ามก่อนนะครับ โอ้ยเบียบ เย็บ เย็บ ไปจับมาเร็ว มาพี่มิ่ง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  เร็ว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 มาพี่ มาพี่พี่ มาพี่ มาพี่พี่ มามาเร็วเร็วเร็ว เป็นไงครับสัญญาณอินเทอร์เน็ต มาเร็วเร็วเร็วเอาดิ โอ้ล้อรถ
แม่นี่ออกเลยออกเออ
อาบน้ำให้แต่เช้าเลยครับมิ่งวันนี้ เคลียร์เข้าไป ด้วยหน่อยเลย เอาอาบน้ำ แต่งตัวเลย เอา มาพี่พี่ ออกมาอาบน้ำให้เล่นขี้ดินอีกแล้วมันนี่ ดู โดนน้ำปุ๊บฉี่ฉี่แตก ฉีดเลยเอาถือ ถือนะ จับ
มันเป็นควันเหรอ
มาพี่ มาพี่พี่ พี่ อ่ะเร็ว มา มามามา มาพี่ ไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาจะไปใส่น่ะ
เรียน้ำตอนเอาแลน ไปเลยกินดินอีกแล้ว มีปัญหารถใส่อีกแล้ว
<laughs> แน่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 สิไปใส่เอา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 เออเออ
จำได้ จำได้เด้
เพื่อน ขี้ดื้อ สิไปไสสิไปไส เอื้อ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 
พี่พี่ มามามา พี่
<laughs>
ชุดไทยอย่างเงี้ยครับผม ทำท่าอะไรครับ
เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปงาน
เดี๋ยวขออนุญาต อาบน้ำให้มิ่งเตรียมตัวไปงาน ขึ้น เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวของพ่อเสือพ่อสิงห์ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะไลฟ์เป็นแบบ ระยะระยะนะครับ ก็ ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ